ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Infinite Dragon Ball History นะครับ ก็จะเป็นด่านใหม่ก็คือด่าน Cell Game Saga นั่นเอง ซึ่งในด่านนี้เนี่ย ก็ผมก็เคลียร์ quest สำหรับRapid Go ไปแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ Master Evolution นั่นเอง ความจริงคือต้องใช้อย่างน้อยแค่ 3 ตัว แต่อันนี้ผมจะใช้ทีมที่ผม คลั่งกันอยู่ตอนนี้ก็คือทีมมาจินบูซากานั่นเอง ในความจริงเนี่ย มาจินบูซากาผมจะใช้ไอ้2ตัวหลังอ่ะไม่ใช่จะไม่ใช่ ทั้งกับเทนนะเราจะเป็นตัวอื่น ซึ่งผมเอามาเพราะว่า มันจะได้มี ไอ้ skill ของเบจะได้ใช้งาน ซึ่งตอนนี้ผมไม่เห็นเพื่อนเลยนะสำหรับ เพื่อนที่ตั้งเป็นเบเนี่ย ก็ ไม่มีนะฮะ ก็เอา โกเบโตแดงไปแล้วกัน โอเค ไม่พูดมากครับเริ่มกันเลย ส่วนใน Support Memory ผมก็ใช้อันใหม่เลยนะ ก็ จะเป็นแบบไหนก็มาดูกันเลย ก็ ด่านแรกนะ ไม่สิ ด่านหลังๆ มันจะมีมาดู Support Memory กันก่อนเลย ก็คือเป็นฉากที่ปาเบ้เราก็จะทำการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซยาครั้งแรกนะครับ ซึ่ง นี่ผมขอปิด Active Skill ซึ่งผมปิด Animation นะ ก็ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นกัน เอาเป็นว่าโรเทนี้ขอเช็คก่อน โอเค เทนทั้งอยู่ โอเค ถูก ต้องผลัก เบไปดีกว่าฮะ เพราะว่า ลูกแก้วมันเป็นใจให้โกคูไซยา3ม่วงมากกว่า โอเค โอเค เบจิโต้เพื่อนก็3 ล้าน 6นะฮะ ตีเข้าเท่าไหร่ โอ้คีแตกเลยฮะ สวย โอเค มันจะมี stage หนึ่งนะฮะ ก็คือเป็น stage ของเซลจูเนียร์ที่มีมากกว่า1เพราะ ซึ่งผมต้องเก็บ Final Explosion ของ เบมาตัวนี้นะฮะ ก็คืออันนี้นั่นเอง ก็คือต้องรับตีน 6 ครั้ง โอเค อันนี้ก็ rotation ต่อไปที่พบก็คือผมต้องสลัดเบออกเพื่อให้ คู3อยู่ด้วยกัน โอเคเอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ ซึ่งความยากผมลืมใช้ item เลยวะ ไม่เป็นไร ลืมใช้ ก็เซ็งเลย หลายคนก็น่าจะสังเกตแล้วล่ะว่าผมเอา item อะไรมา ก็คือผม ไอด่านนี้คือต้องเล่นจบภายใน15 turn นั่นแหละเหตุผลทำไมผมถึงเอามา กลัวไม่ทัน turn หน้าค่อยกดแล้วกัน คีย์ด้วยเสียดายอ่ะ ความจริงหน้าเรามันมารับตีนตรงนี้นะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ เทนโดนไม่ตายฮะ อู้100,000เลยเหรอ ว่าแรงนะ ปิดจ็อบไป เอ้ยกดช่างมันถือว่าฮิวเลย ผิดแล้วผิดอีกเศร้าเลย เซลตายแน่นอนฮะ แพ้ทางซะด้วย โอ้ไม่ตายอะไรกันเนี่ย2,100,000นะฮะสำหรับไซยา3ม่วง โอ้ไม่ตาย โห80,000โอ้โอ้ ตายฮะเทน ไอเทนอะไรทั้งเก็บไป ข่าวดีเบมานได้แปลงฮะสวยสวยเอ๊ะเบมานอยู่ rotation นี้ดีกว่าโอเคสลัด ปะ ใช่ฮะเบมานอยู่ rotation นี้เพราะฉะนั้น full rotation สลัดไอ้นี่ออกไปโอเค ได้การ์ดออไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นแค่3ลูกพอได้อยู่แหละ โอเคได้อยู่ฮะ3 4 5 ล้านตั้งต้นนะฮะอันนี้ลิงก์ผมยังไม่เต็มนะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เต็มเลย ตีเข้า2 4โอ้โหเปิดมาโดนไม้ตายนะฮะ มันดูนะโดนเท่าไหร่97โคตรแท้ง5 6ครบละถ้าผมนับไม่ผิด3 4ครบแล้วละครบละครบละ ป้าไปอีก2 1จากเบมันเขียว สวย3 ล้าน 3 ล้านจากโกคูไซยะ2นะฮะ ซึ่งถ้ามันได้แปลงร่างเป็นไซยะ3ก็จะเก่งสุดๆเลย เบิ้ลหน่อยไหมเบิ้ลไม่ตายหน่อยพี่ ไม่เบิ้ลแฮะ เข้ามาแบบนี้แล้วก็แชร์นี้จะไป5 turn turn ที่10 turn ที่11บทนะฮะ โอ้โหโดน2-1 2,400,000ฮะ ไม่ตาย2,900,000ฮะจากเบโต้เพื่อน ก็ไม่ตาย เทนต้องตายแล้วนะ สวย โอเค ต่อไปเป็น gohan เขียวยิ้มเลยฮะ ป๋าเบเรา ขอดู Final X นะ นี่ครับ6หรือมากกว่า ทำไมยังมาใช้ไม่ได้วะแต่ช่างเถอะ ขอแค่จังหวะเซลล์มาก็ต้องใช้ อันนี้6ก็จะมีการ์ด all attack นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะเอาตรงนี้ เท่ากับว่า รุ่นสีฟ้า ไอ้รุ่นสีม่วง โอเค6ลูกสำหรับ คูกับเบ ตัวโลคังเฟสเก่านะ สำหรับเบจิต้าเนี่ย ถ้าได้6ลูกเป็นการ์ดอ6ลูกสำหรับโกคูไซยะ3ม่วง ก็จะเป็นเพิ่มอัตราการหลบ 3,100,000จากเบมาเขียวนะฮะ เข้า1,700,000เนี่ยนะฮะการ์ดอ การ์ดอ can control everything มัดเซนโกจาก gohan เข้าเท่าไหร่ 50,000 นะฮะ 3,100,000จากครั้งเด็ก 1,100,000สวย โรเทชันในฝันละ ไหนขอดูการแปลงร่างหน่อย ต้องเลือด 77% หรือต่ำกว่า เข้า turn ที่3 เพราะฉะนั้นผมก็ขอทรงๆนะ5ลูกเองว่ะ 7อาจจะเกิดก็ต้องเกิดฮะ 2,000 โอเค แล้วไป 3,200,000จากโกคูไซยะ2สีเหลืองนะฮะ ไม่ใช่สีม่วง ป้า เดี๋ยวหลอดเดียว คู2 แองเจิลเก็บได้แหละ 2,600,000 โป ถึงเซลจูเนียร์ยัง นี่เลยฮะที่ผมบ่นถึง ดูสิครับ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ หมดเถอะ นี่ไงที่ผมต้องการ เช็คก่อนว่าผมเปิดหรือยัง เปิดเรียบร้อย มาดู cutscene กันได้เลยฮะ
貴様の片付け方が分かったぜ。やっとな。貴様を倒すには二度と修復できないよう粉々に吹っ飛ばすことだ。さらばだ、ブルマ、トランクス、そしてカカロット。
ติดคีย์ทุกดอกฮะ การเสียสละของเบไม่สูญเปล่า Final Explosion ก็ลดเลือดเรานะฮะ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ แต่เกิน 70 แน่ๆ เราสามารถแปลงร่างเป็นไซยา3ได้ สำหรับเบเหลือง เอ๊ะ ไม่ใช่เบ คูเหลือง นี่ไง 70 อ๋อ 77% มันลดเท่าไหร่นะ เบมา เอ้ย ไม่ใช่ ลด 18% เนาะ Stun all enemy แล้วก็คีย์ทุกดอก สวย มารับชมกันอีก คู่หนึ่งเลยฮะ ไม่มีอะไรมากครับ แค่ตะโกน ตามนั้นแหละฮะ อีกอาร์ตหนึ่งพลังขึ้นเต่าขึ้นข้างบน อีกอาร์ตหนึ่งพลังขึ้นเต่าอัดด้านล่าง สวยฮะ ไหนขอดูหน่อย คีย์สามบวก ATK บวก Defense และ Defense 200% นะที่ต้อง 6 turn แรก 6 turn แรกก็คือ Great Chain Critical 7 เท7 ทุย7 turn หลังก็เป็น High Chance โอเค โอ้ turn หน้าโดคาโหมดฮะ 4 5 เกือบ 5 ล้านนะฮะสำหรับโกคูไซยะ3เหลือง ชี้เถอะ3.9 ล้าน ดอกหนึ่ง5.4 ล้าน กระโดดมา400,000 กว่า ชี้อีก สวยฮะ4.2 ล้าน ตีธรรมดาติดชี้ สวยฮะ โอ้โดนแพ้ เอาชนะทางสีนะฮะโดนเท่าไหร่เอ่ย อู้90,000 92,000โดนลด attack defense อีก เรายังมีโกคุมสยะ3เอเจลม่วงอยู่ ล้านสาม ยังมีทั้ง3 ล้านอยู่ บ้าง กูจะโดนคาโหมดอยู่แล้วบักฮาโดนล็อกโอ้โห ทุกคนรู้ไหมฮะ แปลงดีครับรออะไร
よこせ、早く。いいんだろこれで。
サンキューベジータ。
ベジータとカカロットが合体してベジットってとこかな。
ให้เบโต้สวนตายไปเราจะได้ไม่ต้องเสียโดคาโมด Very good ตายแน่นอน มึงตายแน่นอน ชีนี่ซะ เหลือแค่นั้นไม่ตายผมกราบเลยอะ คือผมกราบเลยนะถ้าไม่ตายเนี่ยเสียโรเทชั่นด้วยประเด็นอะ เด้งเลือดเหรอมึงเจอบาทาพิทักษ์โลกไป ติดคีด้วยแตก เจอบาทาพิทักษ์โลกไป ใช้ต่อฮะ6ลูกพอดี เหลืออีก4เทิร์นจบละจบทันอยู่ฮะ เฮ้ยไม่ได้ไม้ตาไม่เป็นไร แต่จุกอยู่ โอ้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 
本気を見せてやる。
โอเคโดนขโมยเรียบร้อย4,800,000นะฮะ6 ล้านฮะ ไม่เบิ้ลไม่ตายด้วยโอ้โห ไม่เบิร์นไม่ตายจริงเว้ยเฮ้ย3 ล้าน 1ตีเข้าดูสีหลบ มีโอกาสหลบ เขาไม่หลบฮะ เพื่อ อู้ อู้ โดนเท่าไหร่วะน่ะ อู้ ช็อกฮะ โอเคมาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าระหว่างทางนี้โกคูไซยะ3สีเหลืองนี่คึกจัดฮะรู้ขึ้นมาจากไหน คือแบบชนิดที่แบบว่าคือถล่มเซลล์สเตะเมื่อกี้นี้คือแบบ one shot กันเลยทีเดียว แบบไม่กะให้ใครเลย อ่ะโอเคกด active ไปฮะ ตูม2 ล้าน 4เลือดหายโอ้โหเฉย ขอดูหน่อย ไม่ได้การ์ดอ อันนี้คือลุ้นดวงล้วนๆนะ ใช้ให้หมดเลยแล้วกัน ขอเช็คตรงนี้นะ เฮ้ยได้การ์ดอสวย โอเคปลอดภัยละปลอดภัยละ5 ล้าน 4ป๋าเบนะฮะ ป๋าเบเพื่อน กว่าจะเจอ ไม่ตีตรงกลางแน่เลยว่ะ แต่เรามีการ์ดออยู่ นั่นไงกูว่าแล้วในการออพอไหมนะ400,000 กว่า โอ้โหเหี้ยลดดีเฟนต์ด้วย พออยู่ พออยู่โอเค อ่ะโอเคโกคู3เหลืองก็เก็บตรงนี้ไป ส่วนโกคู3ม่วงก็เก็บตรงนี้ส่วนหางเด็ก ไม่ต้องเอาหรอก เพราะว่าผมมั่นใจว่าโกคูไซยะ3 2ตัวมันจะเก็บลงโอเคโดนไปโอ้โห มาดูนะ damage ทำเท่าไหร่ ติดคีย์สวยฮะ มีเบิร์นอีก โอ้ overpower จัดฮะ สุดจริงสาย3โดคังเฟสตัวใหม่ ติดคีย์อีกรอบนึง โอ้โห มีเบิร์นอีก โอ้โห สาย3แองเจิลเมืองคงเก็บได้แล้วล่ะนะ เก็บไม่ได้มาดูกัน เรียบร้อยฮะ ปิด job ด่าน Infinite Dragon Ball History นั่นเอง โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย